ไอ้แป๊ะ ตอนยืมบอกจ่ายไหว ตอนนี้หายหัวเลยนะ ออกมากูรู้มึงอยู่ข้างใน ออกมาด้วย ถ้าวันนี้พวกกูไม่ได้เงินอะนะเฮียพวกกูตายเหมือนกันนะเว้ยออกมาดิวะกูไว้ออกมาไง
นี่
เฮ้ย
นี่นี่นี่มาเสียงดังเลยหน้าหอพักฉันนะ
ก็ไอ้เป๊ะที่มันเช่าห้องเจเนี่ย มันไม่ยอมคืนเงินที่กู้เฮียไปผมก็เลยมาทวงมันนี่ไง
โอ้ยไอ้แป้มันไม่อยู่หรอกมันหนีไปแล้วนี่พวกแกเสียงดังรบกวนห้องอื่นเขาหมดแล้วเนี่ย
เฮ้ย กูรู้มึงอยู่ข้างในนะเว้ยออกมาออกมาดิวะ ออกมาไง
นี่ฉันบอกแล้วไงว่าไม่อยู่อ่ะจะไปไหนก็ไปเลยนะไป
กูกลับมาแน่ กูกลับมาแน่
พี่ เราจะยังไงกันดีอะ
อีพวกเวรเอ้ย
หนูกลัว
ไม่ต้องกลัวนะลูกแม่อยู่นี่แล้ว
ฉันบอก